ก็อีกอันนึงนะครับจะมีเรื่องของตัว Thai Face Top Model นะครับที่ช่วงนี้ก็มีการเปิดรับสมัครกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวการประชาสัมพันธ์ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ ทาง Thai Face Top Model นะครับเฟ้นหาสุดยอดโมเดลไทยแท้นะครับตัวจริงหน้าจริงครั้งแรกของประเทศไทยในการสร้างโอกาสให้กับคนไทยโดยไม่จำกัดเพศจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับที่มีความสวยหล่อแบบไทยและไม่ผ่านการศัลยกรรมเข้าร่วมเวที Thai Face Top Model การประกวดคัดเลือกโมเดลสายเลือดไทยแท้เพื่อปลุกปั้นให้เป็นซุปเปอร์โมเดลที่มีความพร้อมในทุกมิติผ่านกระบวนการฝึกอบรมและเข้าร่วมกิจกรรมของกองประกวดและจัดให้มีการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะที่จะได้รับเงินรางวัลและโอกาสในการทำงานด้านแฟชั่นทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ค่ะ โดยเปิดรับสมัครคนไทยทุกเพศเลยนะคะ อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีค่ะ ที่ไม่ผ่านการการศัลยกรรมนะคะ คุณอุ้ย
ครับ
ซึ่งมีความสามารถความรู้ความสามารถนะคะ ที่และมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นซูเปอร์โมเดลตั้งแต่ถึงเอ่อตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ก็สามารถยื่นได้เลยคุณอุ้ยไปสมัครได้นะคะ
ครับ เดี๋ยวต้องดูก็อันนี้นะครับท่านผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ
ค่ะ
Thai Face Top Model นะครับหรือทางเพจ
ค่ะ
Facebook Facebook ก็ได้นะครับจะมีช่องทางการรับสมัครกันอยู่ก็คือสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้
อ่าค่ะ
นะครับ เข้าไปดูกันได้ครับ